สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้ส่งท้ายครับ เจอกันที่3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายครับ ฮั่งเส็งยังเดินอยู่ครับฮั่งเส็งเดินอยู่แต่สถิติฮั่งเส็ง เช้ามาแล้วบ่ายก็ควรจะเบาๆนะครับ ไม่รู้จะมาต่อหรือเปล่าเนาะ ฟังผมเสร็จชอบตามครับไม่ชอบผ่านนะครับถ้าใครชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้ครับกด Subscribe กดติดตามไว้แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปเนาะและกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ใครชอบฟังการคิดการวิเคราะห์เชิญฟังตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับถ้าเข้ามาแคปอย่างเดียวไม่มีความหมายนะครับเพราะบางตัวเลขไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับเนาะเข้าใจตรงกันครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับพอดี Subscribe ตอนนี้ครบ 20,000 และเกินความคาดหมายแล้วและกะปลายปีว่าจะได้ครบ 20,000 ตอนนี้เดือน 7 ได้ 20,000 แล้วก็ ขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ ชอบแนวทางของผมนะครับไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบไม่รู้มโนว่าชอบไว้ก่อนเนาะมาตั้ง 20,000 คนแล้วโหผมเกินความคาดหมายมากครับผมไม่ได้คิดว่าจะถึง 20,000 เลยคือไม่ได้คิดว่าจะถึงขนาดนี้ก็ถึงแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายฮั่งเส็งบ่าย ฮั่งเส็งบ่ายผมว่าน่าจะปิดตามเช้าน่าจะปิดตามเช้านะครับ เมื่อเช้าปิดเบิ้ล88บ่ายนี้เด่น8ครับ08 18 38แป๊บนึงครับไปจอไว้ไหน โอเคครับ68 78 98ครับ100มัด9ครับ100มัด9เมื่อวานนี้เจ็บใจมากบ่ายเน้น68มา78ครับผมประมาณนี้ก็ถามว่าเน้นอะไรไหม เน้นที่พี่น้องครับเน้นที่7800กับ9889นะครับเน้นที่2ตัวเนี่ยเพราะ78จะคู่กับ00นะครับเพราะ9889จะคู่กันนะครับ เนาะ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านครับมีอยู่2อย่างนะครับ ไม่มีเกินไปกว่านี้ครับ <laughs> เจอกันที่3วันแล้วก็ดาวโจนส์ครับกราบขอบพระคุณอีกทีครับ